สวัสดีค่ะ Meuw อินดีมทีมโคราช วันนี้ก็จะมาบอกถึงวิธีการสร้างรายได้วันละ สี่ร้อย ถึง สี่หมื่น บาทต่อวันด้วยสูตร หนึ่ง สอง สาม กับธุรกิจที่มีชื่อว่าอินดีม โปรเจคปลดหนี้ ซึ่งมีคุณก้องอัครนิติพล เจ้าของรายการอายุน้อยร้อยล้านเป็นประธาน หนึ่ง สอง สาม คือเริ่มทำตาม หนึ่ง เริ่ม เริ่มที่ตัวเราเป็นผู้บริโภคไซส์ L สอง ทำ คือการประชาสัมพันธ์บอกต่ออย่างน้อย สอง คน สาม ตาม ตามเพื่อนสองคนให้มาเริ่มทำตามเหมือนกับเรา เราก็จะมีรายได้เกิดขึ้น รายได้เกิดจากการที่เราประชาสัมพันธ์ซ้ายหนึ่งคนขวาหนึ่งคน บริษัทจ่ายที่ สี่พัน บาทสำหรับผู้ที่เป็นผู้บริโภคไซส์ L วันนี้เราเลือกธุรกิจไซส์ L ซึ่งเป็นกระเป๋าใบใหญ่สุด สามารถสร้างรายได้วันละ สี่หมื่น บาทต่อวัน หลายคนสงสัยว่าทำแค่สูตร หนึ่ง สอง สาม มันจะได้ถึงวันละ สี่หมื่น บาทต่อวันเลยเหรอ อันนี้ต้องบอกเลยว่าได้แน่นอน เพราะว่ามีคนสำเร็จทำได้มาแล้ว นั่นคือคุณยศจันทนเสวีผู้นำระดับสูงของเรา และไม่ว่าใครๆก็สามารถมีรายได้แบบนี้ ถ้าทำตามสูตร หนึ่ง สอง สาม สำหรับใครที่กำลังมองหางานอะไรที่ทำให้เราสามารถสร้างรายได้ได้มากพอต่อการใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน เราแนะนำนี่เลย อินดีม ตอบโจทย์ทุกๆด้าน สามารถสร้างรายได้จากที่บ้าน โดยไม่ต้องเดินทางอบรม อบรมผ่านไลน์ ไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่จำเป็นต้องขายของ ไม่ต้องมีหน้าร้าน แค่มีโทรศัพท์เครื่องเดียว เพียงเข้ามาเป็นผู้บริโภคสินค้าแล้วประชาสัมพันธ์บอกต่อ อย่างน้อยสองคนที่ใช่ และพร้อมลุยไปกับเรา แค่นี้เราก็สามารถสร้างรายได้วันละ สี่ร้อยถึงสี่หมื่น บาทต่อวัน อยากรู้เรื่องอินดีม สอบถามเข้ามาได้ที่โทร ศูนย์ แปด ห้า สาม ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง แปด หก แปด แอดไลน์ ศูนย์ แปด ห้า สาม ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง แปด หก เจ็ด เฟซบุ๊ก ปานีงานขุนทด ยินดีให้ข้อมูลค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ